Again. <laughs> Driver เราบ้าไปแล้ว ทำอะไรไม่รู้ ไหนพี่วัน เดี๋ยวนี้เรามีท่าประจำตัว driver
ไม่มี
เราต้องทำ
ทำไม่ได้
เพื่อเอเมน
ไม่ได้แล้วไม่
อ่ะเดี๋ยวน้อง test ให้ดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่ <laughs> ท่าประจำ พี่บอลเป็นอะไรคะวันนี้ดูซึมซึมเศร้าเศร้า
ปวดหลังครับ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ไปทำอะไรมาปวดหลัง
นอนเตียงไม่ดีอ่ะโรงแรมอ่ะ
วันนี้มามาเลถึงมาเลหรือยังคะ
นี่ โอ้ มาถึงตั้งแต่วันพุธแล้ว
ว้าว <laughs> พี่บอลถึงมาเลแล้วอ่ะ เป็นไงคะมาเล เขามีเขามีเขามีคำขวัญประจำมาเล เนื้อนุ่มนมดี กะหรี่ดัง เขาบอกมา <laughs> ไอ้สองคนบ้าๆเขาบอกมา นุ่มไหมพี่
ไม่รู้ต้องไปถามเขาเอง
เอาแล้วพี่ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
มาถึงมาเลย
อ๋อโอเคแล้วรถวิ่งได้ไหมคะ
วิ่งไม่ได้ครับ
เป็นอะไรคะใส่ใส่
ไอ้นูนผิดไอ้นี่
เราไม่อยากจะบอกว่า
ผิดทุกอย่าง
เก่งโปรมากๆ ใส่อะไรซีฮับ
สี่ฮับผิดข้าง
ใส่ซีฮับข้างซ้ายไปใส่ข้างขวา วิ่งไม่ได้เลย ก็แก้กันแบบหลายวันมาก เออ เก่งมากๆอ่ะ
มามันเพิ่งใส่ผิดเมื่อวานนี้
อ๋อเพิ่งใส่ผิดเมื่อวานนี้ใครใส่ให้พี่
ใส่เองครับ
โทษใครไม่ได้เนาะ วันนี้เอาเอเมนนะ
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวเราไปโปรตีกอล์ฟโชว์
เหลือคอเดียวแล้ว
โอเค
หมดสิทธิ์
อ่ะเดี๋ยวดูนะ driver เราทำอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
test <laughs> What's your name?
ดีเล็ก
สีเล็กนี่ทำนะ <laughs> ไปละ เราก็เบื่อเบื่อไม่มีอะไรเรามาอัดกันเล่นๆเนาะรอรถเยอะมาก กี่ร้อยคันคะพี่
ไม่รู้
ประมาณแบบ ร้อยกว่าเมนอะเรานั่งรอกันแบบ
ร้อยกว่าเมตรก็ไม่ต้องกลับแล้ววันจันทร์
ขึ้นเมนกันเลยเลย เออ นั่งรอกันนานมาก แต่สนุกเนาะสนามเออ
สนุก
ก็ไม่ยอม
น้ำ ไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ
เป็นไงคะ แอบบอกว่าสนาม
มาก
<laughs> มีกวาดไหม
ไม่มีทำความสะอาดไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลย
อืม แต่โปรเราก็วิ่งได้เนอะโห อยู่เอเมนอยู่ตอนนี้เชียร์
เหรอ เหรอ
เขาไม่รู้หรอกทางบ้านเขาไม่รู้หรอก เราก็มั่วๆไปเออ
งั้นนะ
แล้วก็ไม่ยอมวางสักทีเนาะเบื่อ ไม่ยอมแบบอัดต่อแล้วกันพี่ไหนๆก็แบบ
พอแล้ว
เออ
ทำใจก่อน
ฝากอะไรถึงสวิตไหม
ชีวิตเนาะ
เออ support คุณอยู่อะเอ็กซเร
รถดีครับรถดีครับ
ย์ แต่คนไม่ดีค่ะพี่ เปลี่ยน driver ด่วน
แต่คนอาจจะเบอร์เบอร์นิดหน่อย
เออ
ปวดหลังกินยาเลยเบลอร์นิดนึง
คืนนี้นี่ยาวถึงเช้า เดี๋ยวเรามีฉลองกันอีกเยอะเลยอะ
เหรอ
อากาศก็เหมือนบ้านเราเนาะ
ร้อนมาก
เออ แท็กซี่ก็ไกลไกล แพงด้วย ค่าเงินก็แพง
ตั้งแต่มายังไม่ได้นั่งแท็กซี่เลยอะ
โหนั่งมาแล้วค่ะ จากโรงแรมมานี่ประมาณหกกิโลเมตร สามร้อยบาท
ถูกแล้ว
สามร้อยบาท
ถูกแล้ว
นั่นถูกแล้วใช่ไหม
แค่นี้
อย่างนี้อย่าเพิ่งวาง
แค่นี้
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ละ
ต้องทำหน้านี้ก่อน
ไม่มาพอแล้ว
หน้า driver
ไม่เอาแล้วทำได้ทีเดียว
เอาหน่อยนะ นี่เชะเชะ <laughs> ไปละค่ะ